สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ก็หนาวนะ หนาวแต่ไม่หนาวเท่าปีกายนะ ช่วงปีใหม่เนี่ย ปีกายมันจะหนาวกว่านี้นะ แต่ปีนี้มันจะยังอุณหภูมิก็ ก็หนาวแหละ แต่มันไม่หนาวเท่าปีกาย อืม หนาว แล้วก็มีแผ่นดินไหวด้วยทางฝั่ง ทางนิฮงไกกาวะ ทางทะเลญี่ปุ่นนะคะ ก็เกิดความเสียหายเยอะมาก แต่ทางฝั่งเราก็ก็ถือว่าโชคดีนะ ทางฝั่งชิบะ ทางฝั่งตะวันออกทาง มหาสมุทรแปซิฟิกของเรานี่ก็ก็ไม่ไม่ไม่โดน อืม ก็ไม่รู้ว่าจะหวยแจ็คพอตจะไปออกที่ไหนนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แผ่นดินไหวเป็นอะไรที่เรา ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่ อย่างถ้าเป็นพายุหรือว่าเป็นฝนตกน้ำท่วมหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีพยากรณ์อากาศเนาะ มีพยากรณ์มี มีพายุมาเนี่ยเขาจะมีพยากรณ์อากาศ แต่ว่า แผ่นดินไหวอ่ะ มัน มันก็อาจจะมีข่าวออกมาแค่เป็นการเตือนอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้มันจะเกิดที่ไหนเกิดเมื่อไหร่เกิดยังไงมันไม่เกี่ยวกับเวลากลางค่ำกลางคืนตอนเช้ากลางวันอะไรไม่ไม่เกี่ยวนะคะแผ่นดินไหวเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เออไม่รู้มันจะมันสั่นมันเขย่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยของที่เราอาคารบ้านเรือนหรือสิ่งของเนี่ยมันจะทานมันจะต้านทานไหวไหมอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเขาก็จะใช้ชีวิตแบบ ระมัดระวังไม่ประมาททุกย่างก้าวทุกทุกสิ่งทุกอย่างต้องไม่ประมาทเลยใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ นี่ก็ปีใหม่ละเออทางฝั่งทางนู้นอะ จังหวัดอิชิกาวะทางนู้นเขาก็ลำบากเดือดร้อนนะประชาชนเรือนหลายหมื่นหลายหมื่น หลายหมื่นคนอะเออแบบเดือดร้อนกัน ถ้าน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างนี่ก็เดือดร้อนนะยากลำบากมาก แล้วก็เป็นหน้าหนาวด้วยทางฝั่ง ฝั่งทางนิฮงไกกาวะนะทางทะเลญี่ปุ่นฝั่งนู้นอ่ะมันหนาวมันเป็นเป็นเมืองที่หนาวหิมะตกหิมะตกก็ต้องตกทางนู้นแหละ หิมะตกดูทางทางฝั่งนู้นมันก็จะหนาวมาถึงฝั่งฝั่งตะวันออกของเรา <laughs> ทางโตเกียวทางชิบะอะไรเงี้ยมันก็จะ ความหนาวมันก็จะส่งต่อมาไงแต่ฝั่งนู้นเขาก็จะโดนก่อนมันจะหนาวมาก หนาวไม่อยากไปอยู่ทางโน้นหรอกมันหนาวอืมขออยู่ฝั่ง ชิบะโตเกียวอะไรแถวๆเนี้ยมันจะได้อุ่นๆ เนาะ ช่วงนี้ก็ปีใหม่ค่ะ อืม ก็ปีใหม่มันก็จะ คนที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองต่างไปทำงานไม่ใช่กรุงเทพนะ ไปทำงานโตเกียวก็จะกลับมามาบ้านนอก กลับมาบ้านเกิดมาต่างจังหวัดมา เนี่ยมาบ้านพ่อบ้านแม่เขาอืม มันก็จะเกิดการสะพัดของเงินนะคะ ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับของฝากก็จะแบบโอ้โห จะแบบเติบโตมากในช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะอย่างสตรอเบอรี่ของเราก็ได้รับได้รับอานิสงส์นะคะ คือ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เขาอยู่แถวๆเนี้ยเขาก็จะ ซื้อสตรอเบอรี่ไปเป็นของฝากให้ลูกหลานเขาที่มาเยี่ยมมายามเนาะ อืมเราก็ได้อานิสงส์ เอ่อปีใหม่เนี่ยของญี่ปุ่นมันก็จะไม่เหมือนของไทยนะของของคนไทยก็คือ คนไทยคนที่ไปทำงานคนหนุ่มคนสาวคนที่ไปทำงานกรุงเทพก็จะกลับบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมเออมีเงินมีทองอะไรก็จะเอาไปให้พ่อแม่หรืออะไรเงี้ย แต่คนญี่ปุ่นไม่ใช่นะคะคนญี่ปุ่นมันกลับกันนะคะ คนญี่ปุ่นก็คือ เอ่อคนที่ลูกเต้าลูกลูกหลานที่อยู่ต่างจังคนอำเภอคนละเมืองคนอะไรเขาก็จะกลับมาที่บ้านเกิดของของพ่อแม่เขานะคะ มาหาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย เขาที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมามามารับเงินนะเงินโอโทชิตามะ โอโทชิตามะก็คือเป็นเงิน เงินใส่ซองอ่ะก็แล้วแต่แล้วแต่จะให้เนาะให้หลานให้บางคนให้สามพันเยนบางคนให้ห้าพันเยนให้ หมื่นเยนก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ปู่ย่าตายายที่เขาจะมีให้ให้หลานเขานะ อืมก็จะเป็นการถ้าเป็นในเครือญาติก็จะเป็นแลกกันไปแลกกันมานะ บ้านไหนลูกหลานลูกหลานเยอะก็จะได้เยอะหน่อย <laughs> บ้านไหนลูกน้อยลูกคนเดียวอะไรเงี้ยก็ ก็ก็ได้ตามตามที่ ที่เขาจะให้มานั่นแหละเด็กคนนึงก็จะได้เขาก็ได้ได้ซองจาก ได้ซองจากคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณตา คุณอะไรเงี้ยก็จะได้ซอง เด็กเขาก็จะ เก็บเงินนะคะเขาก็จะเก็บก็ บางคนเขาก็ให้แม่ดูแลให้อะไรเงี้ยอย่างของฮันจังนี่ก็เก็บโอ้ยนางนับเงินใหญ่เลยนะบอกจะเอาไปใส่บัญชีไว้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออก็จะไปใส่บัญชีไว้ไม่ใช้นะคะเอาไว้เป็นทุนการศึกษา เนาะ เอาไว้เป็นทุนการศึกษามันสำคัญมากก็จะ ให้เงินที่ได้อย่างอย่างที่ได้มาทุกครั้งแหละช่วงคริสต์มาสช่วง ปีใหม่ก็จะเอาไปเข้าบัญชีไว้ไม่ไม่ใช้ห้ามใช้เลยเก็บไว้เรียนหนังสือมันจำเป็นอ่ะ มันต้องเก็บนะต้องเก็บเงินน้อยเงินมากก็ต้องเก็บเก็บไว้ไม่มีแล้วลำบากเนาะ อืม ก็เนี่ยค่ะอย่างคนคนแก่ที่อยู่ที่เป็นเป็นที่อยู่บ้านนะลูกหลานจะมาก็เตรียมกับข้าวกับปลากับอะไร เออ ผลไม้ก็ซื้อไปเตรียมไว้เอาเป็นของฝากด้วยคือกลายเป็นว่า อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลายเป็นว่า คนคนคนแก่ลำบากนะ ปีใหม่ปีใหม่ที่ญี่ปุ่นคนแก่ลำบากนะคนที่เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยคนเป็นพ่อแม่น่ะ ลำบากนะไหนจะต้องเอาเงินโอโทชิตามะให้ใช่ไหมแล้วมาก็ต้องเอ่อเตรียมกับข้าวกับปลาไว้เออ ก็ ก็วุ่นวายเหมือนกันนะอืมส่วนลูกเต้าเหล่าหลานที่มานี่ก็ เขาก็จะหิ้ว หิ้วของฝากตองต้อนมานะคะ เขาจะหิ้วตองต้อนมาก็แล้วก็แล้วแต่เขาจะเอาหิ้วอะไรมานะก็เป็นของฝากเล็กน้อยอาจจะเป็นขนมเป็นผลถ้าเป็นบ้านเราคงเป็นกระเช้าผลไม้อย่างเงี้ยแต่ญี่ปุ่นไม่มีกระเช้าผลไม้นะคะก็มาเป็นกล่องเลย <laughs> นะเขาก็จะเอามาฝาก แต่ว่าคนที่คนที่อยู่ที่คนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยที่จะต้องเตรียมอาหารเตรียมอะไรไว้รับรองเนี่ย ก็จะเหนื่อยแล้วก็ลำบากนะคะ คือบางคนเขาก็ต้องเก็บเงินนะเก็บเงินไว้เพื่อจะต้อนรับปีใหม่เนี่ย เพื่อที่จะเทศกาลปีใหม่เพื่อจะต้อนรับเลยเออต้อนรับลูกหลานที่จะมามาเนี่ยก็ต้องเตรียมอาหาร สั่งซื้อนู่นนี่นั่นอุ้ยเป็นเป็นการใช้จ่ายเงินที่เยอะนะ ใช้ใช้เยอะนะใช้เงินเยอะนะ ส่วนลูกเต้าที่มาเนี่ยมาเขาก็เอาของฝากเล็กน้อยมาแค่นั้นแหละก็เหมือนกับเหมือนกับมารับอะแต่ไม่เหมือนคนไทยนะคนไทยถ้าลูกเต้ากลับมาจาก กรุงเทพกลับมาจากอะไรเขาก็จะให้เงินพ่อแม่ใช่ไหมแต่คนญี่ปุ่นไม่มีนะคะเออ มันมันเป็นสังคมที่ เป็นสังคมที่คน คนแก่น่ะอยู่ยาก อืมทั้งที่คนแก่สมมุติว่าไม่ได้ทำงานแล้วกินเงินเนงกิ้งกินเงินคนแก่เงี้ย มันก็ไม่ได้ใช่เงินเยอะไง ถ้าคนแก่ไม่มีเงินเก็บลำบากนะคะจะกินเงินเนงกิ้งเงินคนแก่เงินบำบำนาญอะไรพวกนั้นอะ มันไม่ได้เยอะ นอกจากตอนที่คุณเป็นหนุ่มคุณทำงานอะเงินเดือนคุณเยอะ ถ้าเงินเดือนเราเยอะเราเสียภาษีเยอะเราก็จะได้เงินเงินคนแก่เยอะ แต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดา เป็นใช้กินเนงกิ้งแบบ โคคุมินเนงกิ้งเนี่ยมันมันน้อยไงมันอยู่ไม่ได้นะอืม ถ้าไม่มีเงินเก็บแล้วลำบากนะคะ คนแก่ญี่ปุ่น มันมันเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสังคมที่เลี้ยงลูกโตขึ้นมาแล้วก็ ลูกไม่มีหน้าที่ดูแลพ่อแม่แบบ คือจะให้เงินส่งเสียดูแลพ่อแม่นี่ไม่มีไงเออก็ ก็ พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกมาแล้วก็ ส่งให้เรียนเรียนจบแล้วก็ไปทำมาหากินของตัวเองอะไรเงี้ยมันไม่มีเงินอะไรที่จะกลับมาหาพ่อแม่เลยนะไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยไม่มีเลย แล้วแล้วอย่างช่วงช่วงเอ่อคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย พ่อแม่ก็ต้องมีเงิน ให้ลูกให้หลาน นะเตรียมกับข้าวกับปลาเตรียมของฝากเตรียมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันเป็นสังคมที่ มันมันก็ประหลาดดีเนาะเออ มันก็ประหลาดดีอะกลายเป็นว่าคนคนหนุ่มคนสาวที่มาเนี่ยคนที่เป็นลูกเต้ามาเนี่ย คือไม่ได้ไม่ได้อะไร มาก็มาเอ้าพาหลานมาเพื่อจะมารับมารับเงินโอโตชิทามะอะไรเงี้ย ก็เรามากินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย เออมันก็แค่นั้นมันเป็นสังคมที่คนคนทำงานอะคนคนคนทำงานคนรุ่นลูกเนี่ย ไม่ได้เกื้อกูลพ่อแม่น่ะเออมันเป็นสังคมแบบนั้นอะเข้าใจไหม เออนั่นแหละคนแก่ก็บางคนก็โอ้ยมามาซื้อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็ไม่ไม่ค่อยจะมีขายเนาะ มันก็ออกน้อยแต่ความต้องการมันเยอะในช่วงเนี้ยก็มาอุ้ยมาเดินแทบจะเดินก็แทบจะไม่ไหวก็มาซื้อสตรอเบอรี่เตรียมมาซื้อสตรอเบอรี่เอาไปให้ลูกให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยแต่สตรอเบอรี่ก็ไม่มีเนี่ยก็อุตส่าห์เดินมาอะไรเงี้ยแบบโอ้แบบ ลำบากคนแก่ลำบากนะ อืม ก็ มันมันคล้ายๆกับว่ามันเป็นอะไรมันเป็นค่าที่ต้องจ่ายอะ ค่าที่ลูกหลานมารวมตัวกันเนี่ยอย่างถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมคนไทยแต่ว่าลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพกลับกลับมาจากในเมือง จะไปบ้านนอกเนี่ยก็จะซื้อของกินซื้อของอะไรไปไปกินกันใช่ไหมแต่คนญี่ปุ่นไม่มันไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นนะ เขาก็จะหิ้วอะไรกล่องเอ่อถุงกระดาษถุงหนึ่งแล้วก็อาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆมาอะไรเงี้ยเออนั่นแหละมันเป็นแบบนั้นนะสังคมญี่ปุ่นอะเออ เป็นสังคมที่ มันก็ประหลาดดีเนาะอืมแทนที่สมมติว่าพ่อแม่ยิ่งแก่แบบโอ้ทำงานจะไม่ได้ทำงานแล้ว คนแก่กินเนงกิ้งก็ ใช้จ่ายพอบ้างไม่พอบ้างอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ต้องมาต้อนรับ ลูกหลานที่จะมาเนี่ยยิ่งเป็นโฮเป็นเป็นบ้านใหญ่ที่มันเป็นเป็นบ้านที่เป็น ลูกชายคนโตอยู่อะไรเงี้ยเออมัน ก็ต้องใช้หลายคนก็จะมาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบใช้เงินใช้ค่าค่าใช้จ่ายเยอะนะอืมถ้าคนที่อยู่ฮงฮงเก่งหมายถึงบ้านบ้านใหญ่บ้านที่เป็นหลัก เนี่ยที่ลูกชายคนโตอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีเงินลำบากนะเออ อย่างถ้าพ่อคุณคุณตาคุณยายเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยลำบากนะ เออ ลูกหลานก็ต้องดูแลใช่ไหมลูกหลานมีกี่คนอะ มีอย่างสมมติว่าคุณคุณย่าเขาก็มีมี มีลูกมีหลานมีเหลนใช่ไหม เงินโอโตชิตามะเนี่ยต้องให้ทั้งหลาน หลานให้เหลนเหลนมันก็แตกไปอีกกี่ กี่คนอะนับซองยังจะไม่ไหว <laughs> เนาะ ลำบากคนแก่จริงๆเลยเออสังคมญี่ปุ่นมันก็มีมันก็เป็นอะไรแปลกๆดีเนาะ อืมสังคมไทยก็จะแบบ เอาเงินไปให้คนแก่อะไรเงี้ยเออคนแก่ไม่ได้ทำงานแล้วอะไรเงี้ยเอาไปให้เป็นค่าค่าหมากค่าภูค่าค่ายาค่าอยู่ค่ายาอะไรค่ารักษาสุขภาพเนี่ยเนาะอืม มันกลับกันเนาะ <laughs> เนาะ เออก็ มันก็เป็น มันก็เป็นสังคมของเขานะเออเราก็ ก็ทำทำตามเขาแหละแต่ว่า เราวันวันที่หนึ่งเราขายสตรอเบอรี่เราเปิดร้านขายสตรอเบอรี่ไงเราไม่ได้ ไม่ได้ไปกินจริงๆมันจะมีกินตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะเออ โทโท เขาเรียกกินอะไรต้องไปกินโซบะ ต้องไปกินโซบะในวันสิ้นปี เออ มันจะได้ ไปกินโซบะ คืนนั้นก็ต้องกินข้าวกินอะไรด้วยใช่ไหมก็มีกับแกล้มมีอะไรอย่างอื่น อย่างของกินอย่างอื่นด้วย แล้วก็วันที่หนึ่งตื่นเช้ามาวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเขาก็จะกินโอโมจิ อืม กินโอโมจิกินมีหลายอย่าง แต่ว่าเราไม่ได้ไปทำไงเราเปิดร้านขายสตรอเบอรี่เราเราทำงานเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปทำตรงนั้น อืม แล้วมีวันที่สองอีกนะ เออ วันที่สอง บางทีก็รวมญาติบางคนที่ยังมามาไม่ได้วันที่หนึ่งอะไรเงี้ยรวมญาติอีกก็ต้องไปไปกินอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะ ทำเปิดร้านสตรอเบอรี่เราก็ไม่ได้ไปแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหลำบากมากเลยโอ้โหเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นไม่ลำบากชิบเป่งเลย เออไหนจะโอบงไหนจะ ไหนจะปีใหม่เออลำบาก แต่ว่าเราทำร้านเราก็เลยไม่ได้ไปไง แต่ก็ยังมันก็ก็ต้องไปบ้างแหละเออมันก็ยังมีอะไรที่ยังต้องทำอยู่ เออนั่นแหละ อืม ปีใหม่มันก็ด้วยประการฉะนี้แหละเสร็จแล้วก็ทำงานค่ะโหน่าระรื่น ทะเลาะกับผัวบ้าง อืม เรื่อง งานมันไม่โอเคอะไรเงี้ยนะก็ทำงานเสร็จแล้วสตรอเบอรี่ถ้ามันขายดีอย่างนี้ทุกวันมันคงรวยตายนะคนปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยโหแบบ รวยแน่เลยอะแต่มันก็เป็นแค่ช่วงนี้แหละช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเขาเอาไปใช้เป็นของฝากเยอะ นะมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำให้เราได้มีอาชีพมีรายได้ด้วย อืม หลังจากนี้ไปก็สตรอเบอรี่ก็จะออกเยอะแหละ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ ถ้าผ่านมาแถวชิบะโทกาเนะ <laughs> นะ ก็เอามา เมาส์มอยสู่กันฟังว่าปีใหม่ที่ญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้อืมก็ นี่ขนาดเราไม่ค่อยมีสังคมอะไรที่ไหนนะไม่ได้มีสังสรรค์อะไรที่ไหนนะของเรามีน้อยมาก มันก็มันก็แต่มันก็มีนะอืม ก็ด้วยประการฉะนี้แหละอืม ก็เราก็จะเราก็เป็นตอนนี้ก็เป็นวัยทำงาน แล้วต่อไปก็ต้องเป็นวัยผู้สูงอายุ เราก็ถ้าเราอยู่ในสังคมญี่ปุ่น เราก็ต้องเตรียมของพวกนี้ไว้อืมบางคนเก็บเงินใส่ซองโอโตชิตามะเนี่ยเขาเก็บทุกเดือนเลยนะคนแก่น่ะ เก็บทุกเดือน ใส่ซองหลานมีกี่คนอ่ะ ก็ใส่ไปใส่ไป พอถึงสิ้นปีมันก็ได้ครบพอดีไงเออลำบากคนแก่นะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ อืม เขาเก็บใส่ซองไว้เก็บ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 เออแต่เก็บทีเดียวเก็บทีเดียวมันไม่ไหวไงเก็บไม่ได้ อืม คนแก่เขาก็มีค่าใช้จ่ายของเขาเนาะลำบากเหมือนกันนะคนแก่ยิ่งอยู่ยากนะยิ่งแก่ยิ่งอยู่ยาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดานะคะอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ อืม ก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่งเป็นอีก เป็นอีกมุมหนึ่งอะที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ สังคมไทยก็เป็นแบบสังคมไทย สังคมฝรั่งก็เป็นแบบสังคมฝรั่ง สังคมญี่ปุ่นก็เป็นแบบสังคมญี่ปุ่น ก็มันไม่มีว่าอันไหน อันไหนดีอันไหนไม่ดีหรอก มันมันมันเอามาวัดมาเทียบกันไม่ได้ แต่ว่า มันเป็นแบบนี้ไงเออเราอยู่ในสังคมนี้เราก็ต้องปรับตัวไปแบบนี้อยู่ในสังคมอื่นหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งนะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็ ปีใหม่แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆของทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการมีงานทำแล้วก็ สู้กันต่อไปตามประสาคนอืม มือนี้ก็ยังไม่หายนะคะ ปีเนี้ยไม่ขอไม่หวังอะไรหรอกขอหวังให้ ข้อนิ้วตรงเนี้ยให้มันให้มันหายแค่นั้นแหละ หวังแค่นี้แหละ มันยังไม่หายดี มันก็ทำงานทุกวันอะเจ็บนะยังกางไม่ได้เลย นะ อันนี้มือปกติ อันนี้มันยังไม่ไม่กาง เจ็บ นะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย